ป้าดแม่กับลูกพี่น้อง สะอ่อนหายผู้นั้นผู้นั้นอันไล่ดอกไม้ผู้นี้ไล่แดงแดงดอกไม้ ได้ยินว่า ได้ยินว่าเพิ่นตัดสุดใหม่ตองอูเลยสิมาเบิง
ซับไพ่ซับไพ่อยู่
เออได้ยินว่านั่นตัดสุดงามงามมาสั่นว่าสิเสื้อไผ่พี่เสื้อไผ่น้องมาสั่น งามลาย
ถามอีหลีนี่ผู้ใดเกิดก่อนนี่
อะไรก็
ผู้ใดเกิดก่อน
แต่ว่าเบิ่งในกล้องเบิ่งในกล้องอันนี้สิเกิดก่อนอันนี้สิเกิดรุ่นบัดนี้คันเป็นอายุจริงอันนั้นเกิดก่อนอันนี้เกิดรุ่น จะไปหาคุณพ่อสาธิตท้องจันทร์
มื้อนี้มาแนวใดนี่มาทีมใดนี่
อะไรก็
มื้อนี้มาทีมใด
อามันตีมานั่นแดง สาวสาวแดงสาวจีนเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายชื่น
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ยบ่พ้อกันดน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีตัว
ปลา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  ขาว ขาว
อุ้ยเป็นแต่ปิ้งเหยียบเกียร์กินกับแก้วแซ่บเนาะ
จังว่า คุณอยากเตาเอาเตามาตั้งเอาเตามาตั้งแล้ว
เออ
ไปตึงเฮียมาเศร้า
ก็ กินย่าง
เตามาปิ้งเหยียบเกียร์
อ๋อ
ย่างฮ้อน
มันแห
ฝีมือยายสิ
ปิ้งสดๆมาแซ่บตัวป่า
ฝีมือยาย
ปะ ยายใช้ล่ะ ยายใช้ไม่ได้จืน
เนี่ยอยู่สะพาน
โอ้น้ำหัวน้ำน้ำหัว
แม่ จ้าจ้า
โอ้
เดี๋ยวสิไปเตรียมตัวกัน มารอบมารอบกระจกนะฝนตกมืดมาแล้วคุณ
มาตกดอกเขาเจ้าป้าแต่งตัว
อ่ะ
แต่งตัวแล้วค่อยทักหากัน
แมนแมนที่เอาขึ้นจากโมงจากโมงหกโมงอะไรไป
ห้อยนั่น
กับอันนี้ล่ะเพราะว่าเขาจะได้เปิดก่อนเพิ่น
นั่น
หกโมงก่อนเปิดก่อนนี่แหละ
ไปแม่ปะ
ห้อยบ่แม่นพ่อสาธิตบ่นั่น
ไปทักทายคุณพ่อพรศักดิ์ก่อน
โอ้คุณพ่อสาธิต
เออคุณพ่อสาธิต
<laughs> พ่อพรศักดิ์
อันใส่สุดแดงหลายก็เลยภาษาเก๊กภาษาเกี่ยวบอกกับหน้ากับหลัง
<laughs> มาคือเสียแดงใจวายแต่เอ้า
พ่อเข้าลูกชายมาน้ำแท้คือมิตรภูรอๆแท้พ่อ
แซงอยู่เที่ยวเฝ้า
ลูกชายพ่อคือมิตรภูรอๆแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อครับพ่อนิด
สวัสดีครับพ่อสวัสดีค่ะ
สิให้เอิ้นมาจังไหนเหรอ
เอา
เออสิเอิ้นว่าจังใดล่ะบัดนี้ เอิ้นอ้ายก็ได้เด้อเนาะ
ฮะ อ้ายโอ้ยอ้าย
เออ บ่ทันได้เฒ่าดอกเบิ่งทรงน่ะจักปีพ่อ
อุ้ย ถ้าใดจักปีคะ จักปี
สิบห้าสิบหกยันย้อน
สิบหกย้อนย้อน
หา สิบหกจนเดี๋ยวหูจักอยู่ดอกว่าสิบหกยนยอนนั่น
มันย้อนหลายบ่
ได้สามสี่
หูจักอยู่ดอกว่าสิบหกยนยอน
แม่สุภาพกับสี่สิบหกยันยัน
อันนี้กับสี่สิบหกคือกันค่ะอันนี้แม่สุภาพนี่นี่เจ้าหูจักข่อยบ่
<laughs>
ข่อยเป็นไผนี่
เกินไป
บ่เราบ่ใจอีหลีเราบ่จักคันบ่แนะนำ
พ่อ ขนาดเรายังบ่ฮู้ว่าเราเป็นไผอยู่ก็สั่นเราบ่ถามเจ้าดอก อันนี้คุณแม่สุภาพ
ครับ
จ้า
อ่า
เป็นเป็นไผเป็นไผพ่อจำได้บ่
ธรรมดาเป็น
อันเป็นแม่ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่บอสโจครับ
เป็นแม่หัวหน้าใหญ่
เป็นแม่เลย
ครับแม่บอส
โจยม
จ้า
โจเลยครับนี่แหละครับ
นินแม่หนุ่มโจยมนินค่ะ
แม่นุ่มโจโยมานี่ผู้บริหารสุดรอสุดเท่เฮานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรง
แข็งแรง
สวัสดีค่ะ สี่สิบหกปีค่ะ
น้อยก้อยนี่แหละเนาะ
ฮะ
สี่สิบหกหรือหกสิบสี่
น้อยก้อยนี่แหละ เป็นหกสิบสี่เนี่ยพอ
ฮะ
หกสิบสี่นี่ก็
หกสิบสี่ทอกัน
อ้าว ไว้รุ่นเดียวกันเลยครับนี่พ่อ
จวดจวดจวด
โอ้ shake hand shake hand เฮ็ดแบบสไตล์ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดสไตล์แบบ
อ้าว ผมได้พ่อเพิ่มแล้ว
ศูนย์หนึ่ง
ฝรั่ง
ไว้ที่นึงน้อง
ฮะ
น้องก็มาแจ้ง
ศูนย์หนึ่ง
เจ้าต้องหกสิบสาม
หกสิบสี่เจ้าสิมาหกสิบสามไม่หยัง
ศูนย์หนึ่งหกสิบสาม
ศูนย์หนึ่งหกสิบสี่ค่ะ เจ้าก็หกสิบห้าตัวค่ะเจ้าเกิดปีละกา
นี่หาร้อย นี่หาร้อย
ฮะ
แมนแม่แมนแม่ประมาณหกสิบสาม
เจ้าเกิดศูนย์หนึ่งเจ้าหลัง
แมน
บ่ <laughs> โอ้ยข่อยนะว่าข่อยหกสิบสี่แล้ว
สิบสาม
บ่ เจ้ามาอยู่ไสล่ะแม่บ้านเจ้า
ครับ
คุณแม่หวัดดีค่ะ
เออ เก่าคือผู้ใหม่
ฮะ
ผู้เก่าคือผู้ใหม่
ยังก็ยุบไป
ผู้เก่าคือผู้ใหม่
ยุบกับคนนี้มายี่สิบ
<laughs> เว้าหยอกเล่าซื่อๆดอกแม่
มาคือกัน
อันแม่หยังแม่หยังก็แฟนเจ้า
บอกให้แม่ใส่แดง
แม่
ฮะ
บ่ฮอดวันอาทิตย์ก็ใส่แดงเพราะว่าเป็นคนมักสีแดง
เราชื่อว่าแม่หยังก่อน
เรื่องนี้ระดับ
ฮะ
รัดดา รัดดา
รัตดา
รัด
เจ้าอันเจ็บจะปวด ขาแข้งเจ้าสิปวดบ่พอ
ไป
เจ้าเจ็บจะปวดขาปวดแข้ง
ปวดว่าหมูเทียบมันก็ ปวดด้วยมายาหมองนวด
เจ้ากินข้าวแซ่บนอนหลับบ่บัด
ที่เราแซ่บมันขึ้น นอน ไม่อยากรับกันเองขึ้น
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มันอยู่กาฬสินธุ์วัดจะมาหาเราหมู่บ้าน
ดินดำน้ำชุ่มหุ่นบ้านซองห้องหอมอง
บ้านเกิดไหมล่ะ
บ้านเกิดเมืองนอนมองฟังไฟแห่มองแพไฟบืออยู่หมองใด
นั่นล่ะ แกใช่ นารายเจ้าหายในลึกก้อนคำ หนุ่มกุศินาราย
กุดชีนาราย
กุจีนาลาย
บัวขาว
บัวขาวอำเภอบัวขาว
บัวขาวเอออำเภอบัวขาว
ยอดว่าสัตว์
ดีดีได้แม่ อายุหกสิบกว่านี่บ ยางบะหลังคอม
เออบ้านเราก็เอา
เออแม่คือกันยางบะหลังคอมสุดยาอ่าเบื้องสังเกตได้ผู้เฒ่าหกสิบนี่จะเดินหลังค่อมนะ
ไม่ไม่ ไม่ มันมันมีอะไรเป็นเพื่อนกันก็ได้
ไปว่า
ใช่
พอดพอดละเปอยู่ดอก เดี๋ยวไม่เดี๋ยวสิเบอร์เสียงก่อน
เพลงเดียวเพลงไหม
แล้วไปชอบดูหลายแล้ว
ชอบยังไงเออ
ยกโป้อยู่แล้ว
เออยกโปอยู่แล้วปรมาจารย์อยู่แล้วพอแล้วมาก่อนก่อนกัน
ขึ้นห้านไม่ซ้อมไม่ซ้อมกับซ้ำ
เออ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเพลงขึ้นเพลงแรกเดี๋ยวเพลงเสียงลงที่วันวันเนี่ย ว่างวดวันเนี่ยมันเป็น
เสียงลองที่วัดวา
หวานหวาน
เอาเสียงหวาน
เสียงหวาน
เออโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ไปไปไปเพลงนี้เขาจะลองเพลงเดียวหันไปของอาจารย์
<laughs>
ได้ได้ลูกนำกันจักคนเมื่อล่ะพอฮะ
เขาสุดแล้ว
เขาสุดแล้ว
ไหนบ่สุดเพราะว่าเขา
<laughs>
อันนี้คนที่เท่าใดนี่
คนที่สี่
โอ้บ่แม่นธรรมดา
สามคนนี่มีลูกเบิด
ที่แรกกับมีที่สองกับมีเป็นจักลูกบัดนี้
ผู้นี้เห็นไหมอันอันเขาบ่สุดนั่นเขาอยากว่าเขาเสียบผู้ใดเขามีลูกคนนั้น
โอ้
รับประกันพร้อม
ป้าดบ่ธรรมดา
อันนี้ลงได้บ่พ่อลงคลิปได้เนาะบ่เป็นหยังเนาะลงได้เนาะครับเนาะได้รับอนุญาตจากพ่อแล้วบ่เป็นหยังอ่ะ
พ่อพันที่ดีเนาะ เออ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาพ่อ
เออ
เออ
แม่บ่เคยเจอบ่เคยเว้ากันจักเทื่อบ่แม่เพิ่งเจอกันบ่แม่เนี่ย
ชายขายน้ำ
บ่เคย
ขายน้ำก็ขายน้ำดื่ม
คือเคยคุยกับเราอยู่แต่ว่าบ่เคยสัมผัสหลาย
อืม
น้ำหยังก็ยังมีตืม
ดุน
เออ
น้ำหยังไหลนี่
พ่อเราม่วนดีเนาะ
น้ำหยังนั่นละน้ำมันนั่นละ
เป็นคนอารมณ์ดีดีพ่อ
อืม
น้ำหยังก็ยังมีตืมแม่น
คนอารมณ์ดีคือแม่สุภาพนี่ล่ะ
อืม
ฝนสิคึมบ่เคยทิ้งห่างเกิดวันจันทร์
เกิดวันหยังพอเจ้า
อ่า
จันทร์วันจันทร์วันวันเสน่ห์
ค่อยเกี่ยว
วันเสน่ห์ไปทางไหนบ่อึดแต่ผู้มัก
เออ
ยอมรับอีหลี ว่า
พ่อเรายังเท่คักว่ะ
เนาะ
หกสิบสี่หกสิบห้าแต่งตัวเท่เนาะ
เราบ่อ้วนเนาะเราบ่อ้วนยังเรายังอันข้องเอ่อ หุ่นบางล่างเพี้ยว
แม่นคนกินอันนี้แซ่บอยู่
เออเราก็บ่ค่อยอ้วน
อืมบ่บ่อ้วนบ่
เรารักษาหุ่นไว้
ออกออกกำลังกายหลายเนี่ย
เพราะว่าพอเราเป็นคนนั่น
ไถนา ไถไถเองเนี่ยเหยียบคาดคาด
อืมอืม
บ่ปกติธรรมดานี่เอ่อได้ไปรับเชิญหม้องหันหม้องนี้บ่ตอน
บ่บ่
มีแต่แค่มานี่แม่นบ่
นั่น
บอดอยู่แม่นบ่นี่
อยู่กับบ้านกับหลาน เอาเอาแต่หลานกับอยู่กับบ้าน
เอาตลาดอยู่บ้านนะพ่อเนาะบ่ได้ไปไส
แต่หลานอยู่บ้าน
เนี่ยเราซื้อแฟนเราซื้อว่ารัตดา รัตดาจาน
เออ
ลัดดาเอ
อันเฮ็ดจังไดอันเดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดจังไดจะไปพ้อกัน
้ย
เขาก็มาเบิ่งข่อย
ดีโอ้เราเป็น เอฟซี
เป็นแฟนเอฟ
เขาเป็นแม่ค้าเด้
ซี เป็นแฟนคลับเห็นพ่อ
เราเป็นแฟนเขาเราเป็น เอฟ ซี เจ้า
แฟนครับ เพราะว่าผมซื้อ
อันคบกันจักปีแล้วนี่
เฮ้ย จนว่าลูกไง
โอ้ยหลายปีอยู่ตั้ง้แต่โอ้สมัย
โอ
ยี่สิบกว่า
ตะกี้เขาไปลำอยู่แถวใดอ่ะ
วันเกิน
แต่
เขา
สามสิบ
ว่าเขาแต่ว่าเพิ่นโสดก่อนพ่อบ่โสดทันคันบ่โสดก็สิได้ลูกนำ
ละเขาเอาเราไปรับเชิญ ก็ได้ไปคุยกันอยู่
ครับ
กัน
ตั้งแต่ไปทั้งแถวเมืองหลอกเมืองเลยพุ่นหลายปีก็เป็นผู้นี้ละเห็นอยู่ได้คุยกับเราอยู่
เออเดียว
หลายปีอยู่
ว่าซุปเพื่อน ซุปมีลูกไอ้นี่บ่ได้อยู่นำ
อันนี้มันก็
เอาแต่ลูกมาเลี้ยง
มันก็อยู่ที่บุญวาสนาล่ะพ่อเอ้ยคนเฮามันก็
แล้วแต่ แล้วแต่
ค่ะค่ะผู้นี้เราก็มีบุญวาสนาสิได้มาอยู่ได้มาเฮียงข้างเจ้าพาเจ้าไปพาเจ้ามา
วาสนา
ตัว
เอาครับ ถือว่าเราเป็นหมอเนี่ย
ผู้ใดขับรถให้เจ้าอ่ะ นางนี่บ่ นางในจักปีอ่ะ
อ่ะ
นางในจักปี
ต่ำกว่านี้สิบ
ฮะ
ป๊าด
ต่ำกว่าสิบ
ต่ำกว่าเจ้าอ่ะ อ๋อแสดงเล่า
สิบปี เพราะเขากัน
ประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบแปด
ห้าสิบหก
เออ
ห้าสิบกว่า
โอ้ห้าสิบสี่
อ๋อ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ปี
อันนี้หกสิบสี่เขาห้าสิบสี่
เอาเปดฟาดพูดปีดลงมาเลย โอ้เอาเอาอยู่น้ำกันพอเอ้ยอ่าอดสาเอาละ
ดูแลกันเนาะ
เออดูแลกันไปอยู่น้ำกันไป
เฮ้ยกับบั้นปลายชีวิตนี่แหละ
อัน จ้า
บั้นปลายชีวิต
ว่า เดี๋ยวนี้มันก็ สบายแล้วล่ะเพราะ ลูกทั้งนี้ก็เฮ็ดน้ำดื่มเฮ็ดน้ำมันให้
ลูกก็ใหญ่ลูกเต้าก็ใหญ่เบิดแล้วตัว
ทั้งคุณคือกันเฮ็ด ไงก็แล้วเบา
เออ
เจ้ากะร่ำกะรวยแล้วตัวเจ้าอ่ะ
ครับก็พ่อ พ่อได้อยู่ได้กินน่ะล่ะ
เออ
สิว่า สิว่าร่ำรวยก็บ่แม่นแต่ว่า เดี๋ยวนี้ยังเป็นหนี้อยู่
นักร้องเนาะ
ฮะ
ศิลปินเนาะ
ยังเป็นหนี้อยู่ หนี้อะไร
เป็นนี่หยังเด่น
ฮะ
เป็นนี่หยัง
ว่า ธกสจะไปปลดมากนะ
<laughs>
ไปยืมธกสนี่เอามาซื้อรถเกี่ยว
อ๋อ
เกี่ยวเขา
ธรรมดาละอะไรก็บ่มีบ่มีเมืองพ่อดอกเนาะพ่อเนาะ
มันจะไปปลดหนี้เขา ปลดหนี้ว่านก่อน
มีแต่เมืองพ้น
คือว่า คือว่าคลิปนี่โชคดีได้พ่อแล้วเปิดอกคุยเลยไหม
แมนแมนอันมื้อนี้มาสัมภาษณ์คุณพ่อ
คือว่าโชคดีแม่ เออ
อ่าสาธิตทองจันทร์สู้
บ่มีโอกาส
แม่พ่อนิด
สู้ข้างกะบ่มีโอกาสสิมาได้ทักทายกันใช่ใช่
แค่คุยกันเผินๆคุยกันแค่
ถ้า
จ้า
ถ้าบ่มาหมองนี้เฮาก็บ่ได้พ้อกัน
เผินๆ
แมนอีหลีพ่อเพราะว่า
ใช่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 
อัน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แต่คุณพ่อยังไม่ได้สัมผัสกับคุณแม่สุภาพ
เพราะว่ามื้อนี้ต้อง แมน
แม่น
สักครั้งแต่หลายครั้งอยู่แต่ว่ายังไม่ได้คุยกันแบบ
ค่ะ แมน เออบ่ได้มาคุยกันบ่ได้มาสัมภาษณ์กัน
แต่ว่ากับ
เออบ่ได้สัมผัสโดนบ่ได้สัมผัส
กับกับไอ้สงกรานต์นี่
จ้า
หลาย
ไปซี่เหนือกันอยู่เด้อ
<laughs> พ่อ
ฮะ
พ่อสงกรานต์
<laughs> กับคุณพ่อสงกรานต์
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
สี่
เออ
พอสงกรานต์เราก็ไปได้ดีแล้วล่ะ
แหงเลย
เออ
อืม
ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วอีพ่อก็ได้
จักหน่อยเราก็สิมาเอิ้นเจ้าไปนำ
<laughs>
นั่นข่อยก็บ่ไปดอกข่อยบ่ฮอดเวลาข่อย
เจ้าคิดเจ้าคิดฮอดเจ้าบ่
เว้าพอได้หัวซื่อๆละพ่อ
เฮ้ย
เจ้าคิดฮอดลาวบ่
ฮอดอยู่ก็กินฮอดอยู่เฮ็ดจังไดเพราะว่า
ที่เออเออ อืม
เรานี่สิเป็นคนนั่นคักเด้
เออ
หาหยังให้ลูกเต้าหาหยัง
ค่ะค่ะค่ะ
ให้
เราอันแบบว่ากันเองตัวกันเองกันเอง
หางานหาการให้ แต่บ่ได้งานเดียวกันนี้
เราก็รับ เราก็รับเอิ้นเออรับให้
อืม
มึงไปบ่ล่ะ
ผู้นั้นรับให้ผู้นี้
มึงไปบ่งาน
อืม
นี่แต่อยู่อุบลเราเอิ้น
อืม
ไปบ่ไป
เรารับให้ผู้นั้นผู้นี้ดีดีตัวพ่อใหญ่การเราเป็นคนแบบของประชาชน
เรา
อืม
เราดีนะครับผมจะมาลำบัน
เราเป็นจั่งซั้น
เป็นอัธยาศัยดีแบบเพื่อแผ่พี่เพื่อ
แพ่น ก็ยังเอา
อ่าอ่าแม่นแม่น
แผ่น้อง อ้าวอ้าวรถพยาบาลสิติดลมแล้วบัดนี้
นั่นนั่นนั่นจูมซะ
นี่จะพาไปถอยมันเนี่ยมันแข็งหวนมันหวนรถเออนั่นละ
ใครดอกมันเขามา
ตกแล้ว
มันคือกันกับของข่อยแล้วของข่อย
เลี้ยวอยู่ดอก เขามาเลี้ยวอยู่รถนะ
มา มา
โยกอีกเยอะนึง
โอ้ยงวดหน้าถือสามสิบล้านนี่เด้อกูสิอันจ้างรถโม่นี่มาแท้เลยนี่บ่ให้
ถ้าสมัยขอบคุณพ่อเพิ่นเนาะ แม่น
เทไม่เบิดเลยแม่
มันเสียพ่อบาทบ่ให้มันเสียพ่อบาทกูสิเสียเอา
เอาซะพ่อขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจังไหนกันใหม่นะแม่เนาะ
ครับ อันสู้ข้างกับว่าให้สัมภาษณ์ปานนี้เด้อันนี้ถือว่าเป็นคุณแม่สุภาพ
แม่น น้อย
บาง
ไปคุณพ่อ
แม่น
เที่ย
เชิญค่ะ คุณพ่อเชิญค่ะ
อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามอยู่เนาะอ่าแฟนคลับคุณพ่อสาธิตทองจันทร์ด้วยแล้วก็อ่าช่องคุณแม่สุภาพพร้อมแล้วก็
แม่น แม่น เราเป็นคนตรงเนาะ
อันเพิ่นแม่นแม่นเป็นเป็นคนตรงสุเทียเพิ่นสิบ่ให้สัมภาษณ์ผู้ใดนะแม่เนาะโอกาสดีมื้อนี้โอกาสดีถือว่าเป็นกันเองที่สุดเลยเห็นคุณแม่มาก็เลยค่อยได้ค่อยได้ให้สัมภาษณ์เนาะ
เป็นคนตรงเลยบอกเลยไงบ่ผิด เพิ่นเพิ่นถามบ่ว่าไผบ่เมื่อกี้เพิ่นก็ยังบ่ทันจักแม่บ่
แม่นแม่น แม่นเพิ่นพาได้ฮู้จัก
<laughs>
เพิ่นบ่ฮู้จักเพราะว่า
ไม่ไม่
อาจจะอาจจะเป็นอายุอาจ
ทุกครั้ง คือทักทายกันธรรมดา
เป็น จ้าแมนแมน
อืม
แต่แค่แนะนำว่าเอออันนี้คุณแม่
อืม คุณแม่เฉยๆแต่ไม่รู้ว่า
ครับ
เออ
คุณแม่อะไรยังไง
เออเออ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งความจำผู้เฒ่า บางเที่ยกะ
แล้วความจำดีเด้อล่ะเติบหนึ่งเด้อนี่
บางเที่ยกะ อันนี้กะนั่งยังนึกนึกอยู่
ไม่เป็นไร
เอาซะเอา
อันนี้ก็
ไหนๆ
แต่พี่
ถือว่า
ก็ปิดปิดคลิปให้คุณแม่
น้อง
ถือว่าคลิป
หน่อย
ค่ะ
ทิปใช่ปะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะมาสัมภาษณ์คุณพ่อสาธิตทองจันทร์แล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ
อย่าลืม
อ่าได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องเนาะเบิ่งความเคลื่อนไหวของคุณแม่สุภาพ เนาะกับแม่นางตองอูขอลาไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตาม ไปอีกหลาย ๆ เพราะว่าคนติดตามยังไม่ทันได้ถึงล้าน <laughs> เอาล้านซะ
เอาแสนก่อน
เออเอาแสนเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ปวดโพ
โพด
บทพ่อบักโม่บักแตง
จวดจ้าด
จวดจาดฟาดบึ้ม
ฟาดบึ้มพันนะ
พันนะ
พานาพยาบาลมาแล้วไปก่อนจ้า
ไม่พอ